ไดใส่แล้วมันออกไม่ได้ เจ็บขามัน
สวัสดีนะทุกคน ยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยครับ ถึงบ้านปุ๊บไลฟ์ปั๊บ เปิดบ้านไขกุญแจปุ๊บไลฟ์ปั๊บ ถึงบ้าน เนี่ย เดินเข้าบ้านมาแล้วก็ไลฟ์เลย นะครับ เพราะว่าเป็น แต่ว่าวันนี้มิตรภาพรถติด มิตรภาพรถติด
พรุ่งนี้เอากระโปรงไป สีขาวตัวเดียว ใช้ดี
มันถึงกำลังมาหามีสีเหลือง
มิตรภาพรถติดก็เลยแบบ เวลามันก็เลยแบบว่ารัดตัวนิดนึง สวัสดีค่ะ รถติดมากจริง อืม ใช่ ไม่รู้ว่าติด ไม่รู้ว่าติดเพราะอะไร แต่ว่า ไอ้อันนั้นน่ะมันพาไป ไปอีกทางหนึ่งใช่ป่ะ ไปอีกทางหนึ่งแล้วแบบ
บันไดเลื่อน
มัน มันไปเลาะไปอะไรแต่ก็ติดเหมือนเดิม
ไอ้นั่นมัน
ทุกคนอย่าเพิ่งกดนะ ทุกคนอย่าเพิ่งกดนะ อย่าเพิ่งกดนะ อ๋อ น้ำท่วม มีอุบัติเหตุด้วย อ๋อ หนูหลับไปวื้นหนึ่งแล้วหนูก็ตื่นขึ้นมา อ๋อ ทางเหมือนทางแบบว่า
อะไร
แม่มาจากมูเซอร์
อะไรนะเมื่อกี้ยังไม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วพอไขบ้านเข้ามาปุ๊บก็คือไลฟ์เลย เพราะว่าจริงๆแล้วต้องไลฟ์สองทุ่มครึ่ง นะครับ คือเวลาคือ คือเผื่อๆไว้ประมาณสิบนาทีตอนถึงบ้านอะ สรุปแล้วคือรถติด ก็เลยแบบว่า อืม สลับสับเปลี่ยนกันไปดูนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้โปรเป็นโปรแบบว่า ตอนเนี้ย มีเป็น มีเป็นโค้ดใช้ หกสิบบาท เป็นโค้ดส่วนลดอะ หกสิบบาททุกคน รีบใช้นะ แล้วเรารีบดูราคานะทุกคน เรารีบดูราคานะ รถติดยาวมากจริง สครับใช้ยังไง สครับอะคือพอได้ไปอะ แรกๆอะหนูแนะนำว่าให้ใช้ สองถึงสาม ครั้ง หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ เออ เสียงมันแห้งๆมัน มาเดี๋ยวเรามาลุ้นราคา โปรนี้เป็นโปรเซรั่มสองขวด สครับหนึ่ง โอเคไหม อยากได้ นี่หนูเพิ่งได้มาเพิ่งแกะกล่องเมื่อกี้แล้วก็หวีผมให้น้อง สองขวดสครับหนึ่งใช่ครับ สองขวดสครับหนึ่ง ถ้าใครใช้ครั้งแรกอยากให้ เปิดใจใช้สีทองกับสีชมพู เพราะว่าสีทองกับสีชมพูอ่ะมันจะผลัดเซลล์ผิวได้ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะสีทองอ่ะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าดำแดดดำกรรมพันธุ์อะไรเงี้ย สีชมพูก็คือเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะทุกคน อันเนี้ยคือเป็นสครับทับทิม <coughs> มานะ เดี๋ยวเรามาลุ้นราคากันทุกคนอย่าเพิ่งกดนะ ทุกคนอย่าเพิ่งกดนะ อย่าเพิ่งกด เดี๋ยวเรามาลุ้นราคากันก่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นราคากันก่อนแป๊บหนึ่ง มันแปลว่ารัก แป๊บหนึ่ง <laughs> ตั้งแล้วค่ะ หนูตั้งสิบแปดบวกด้วย หนู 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 หนูตั้งด้วย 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 เดี๋ยวแอปอื่นเข้าก็เป็นเรื่องอีก แอปอื่นเข้าแล้วเป็นปัญหาแน่ๆ มาทุกคน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา จะ อืมครับนี่ไขบ้านปุ๊บ เชิญจ้ะ เชิญเสด็จประทับตรงนี้ก่อนจ้ะ ประทับ
พี่ของหญิงเล็ก
<laughs> ดู
ไม่เป็นไร
ยายบอกว่าให้นอนข้างๆก่อน
ไปหา โทรศัพท์ไปไหนโทรศัพท์ตลอด
เอานะ นับนะ ทุกคนอย่าเพิ่งกดนะ อย่าเพิ่งกดนะ
ใช่ไหม
ไม่รู้อยากใช่
มา
เป็นยังไง
เดี๋ยวหนูพอนับปุ๊บ
มันไปยัง
หนูจะปักหมุดให้เด้อ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป เท่าไหร่วะ สามร้อยหกสิบเก้าบาท ถ้าอยากให้หนูหายเหนื่อย ทุกคนช่วยกดไปนะ เพราะว่าหนูไขบ้านปุ๊บ หนูไลฟ์เลย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย ห้องน้ำแทบไม่ได้เข้าเลยอะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกคนอย่าลืมนะว่า สามร้อยหกสิบเก้า บาทวันนี้ได้ไปทั้งหมด สาม ชิ้น คือเซรั่มสองขวด เซรั่มสองขวด แล้วก็สครับไปอีกหนึ่ง นี่คือสครับทับทิมนะ สครับทับทิม หนูขออนุญาตไม่ตะโกนนะวันนี้ เพราะว่าเสียงแห้ง เมื่อคืนนี้ไปร้องเพลง <laughs> แล้ว แล้วมันสนุกไง แล้วมันสนุกไง เราก็เลยร้องเพลง จากจากร้อง ร้องเพลงจากจากมันสนุก พี่อีฟยายบอกว่าให้ทรงประทับอยู่ตรงนี้ก่อน ให้นอนตรงนี้
ไม่ไม่ใช่คนนี้นี่
อุ้ยดูนะเนี่ยมันมองพี่อีฟดิ ดู ดูดิ ดูดิ
มันมองยายบอกให้เขามานอนข้างบนนี่เหรอ
เรียกเหรออะไรเงี้ย ทุกคนถ้าอยากให้หนูเสียงเบาๆก็ได้เนาะ โอเค โอเค ขอบคุณมากๆนะทุกคน หนูอะเดินเข้าไปในบ้านอะแทบที่จะไม่ได้ ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย ไลฟ์เลย
แช่ตู้เย็น
อุ้ย คุณดีมฟู ขอบคุณครับ
แล้วก็มีข้างใน
โอ้ย โอ้ยนอ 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 ช่วยให้หายเหนื่อยคือช่วยกันกดนะทุกคน มันรถติดเวลามันเลยคลาดเคลื่อน
น้ำแข็ง
จริงๆอะนัดเผื่อไปแล้ว เพราะว่าเรานัดการเดินทางเผื่อไปแล้วแหละ แต่ว่าเวลามันคลาดเคลื่อน พอมันคลาดเคลื่อนก็ไม่เป็นไร
ดูยายดู
จะเชิญเรา <laughs> เขาก็ไลฟ์ของไอ้นี่อยู่นี่ พรุ่งนี้มีไลฟ์ของมิสซิกวาวนะทุกคน เขาไลฟ์ของไอ้นี่อยู่เนี่ย อ่า กอดอ เพราะฉะนั้นทุกคน วันนี้ถ้าเราอยากให้เราหายเหนื่อย ให้กด ให้กดทาเนียไป และไปกด กอดอของกอดอด้วย กันแดดของกิดดา <laughs> ทุกคนรีบนะ รีบนะ เร็วๆ ขอสักสามร้อยบ้านวันเนี้ย ขอสักสามร้อยบ้าน